FC ทุกท่านเนาะจ้ะเนาะวันมื้อนี้กะมื้อสันวันดีเนาะจ้ะเนาะงวดวันที่24เดือน5 64เนาะจ้ะ กะมีสูตร หวยลาวพัฒนาเนาะจ้ะมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องงวดวันที่24เนาะจ้ะงวดวันที่24เดือน5 64ก็มีสูตรเม็ดเดียวเนาะจ้ะสูตร1เม็ดเดียวมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ก่อนที่จะไปรับชมกะ คำเตือนเนาะจ้ะเนาะคำเตือนกะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดจ้า ขอย้ำเนาะจ้ะเนาะสูตรคำนวณตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทาง อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะ จ้า ไปรับชมเลยเนาะจ้ะเนาะสูตร1เม็ดเดียว แนวทางเนาะจ้ะ แนวทางหวยลาว หวยลาวพัฒนาเนาะจ้ะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่24เดือน5 64เนาะจ้ะ24เดือน5 64มื้อนี้ก็ขอ เว้าภาษาบ้านเฮานี่จ้ะเนาะเว้าภาษาของ คนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ แนวทางหวยลาวพัฒนาสูตร1เนาะจ้ะ มื้อนี้สูตร1เม็ดเดียว สูตร1เม็ดเดียวเด้อจ้า เจาะเน้นๆ สายรูดสายวิ่งห้ามพลาดเด้อจ้ะ สายรูดนะจ๊ะ สายวิ่ง สายรูดสายวิ่งห้ามพลาดเด้อ มื้อนี้เจาะเน้นๆเลยนะจ๊ะเนาะสูตร1เม็ดเดียวกะ สูตรวัดใจไปเลยเนาะจ้ะสูตรวัดใจไปเลย งวดวันที่24เลขเด่นเนาะจ้ะ เด่น8รูด8เนาะจ้ะ วิ่ง8รูด8วิ่ง8นะจ้ะเด่น8 80 81เนาะจ้ะ82 83 84 85เด้อจ้า86 87 88เนาะจ้ะ89สูตรเม็ดเดียวสูตรเม็ดเดียวสายวิ่งสายรูดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดสูตรเม็ดเดียวหวยลาวนะจ๊ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันที่24เดือน5 64นะจ๊ะสูตร1เม็ดเดียวสายรูดสายวิ่งเด้อจ้าสายรูดสายวิ่งห้ามพลาดเด้อจ้ะเด่น8รูด8วิ่ง8เลยจ้ะจวดอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะวิ่ง8รูด วิ่ง8รูด8นะจ๊ะ เด่น8แคปไว้จดไว้เด้อจ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบผู้ใด ถูกใจก็แคปไว้จดไว้ผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านนะจ๊ะเนาะสามารถเลื่อนผ่านเลยจ้ะบ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะสูตรคำนวณตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าบ่ว่ากันปะปนกันไปเนาะจ้ะเนาะ แอดมินก็บ่รู้ว่าตัวใดสิเข้าสิออกสิหลุดเนาะจ้ะเนาะก็ได้แต่เป็นคำนวณเนาะจ้ะเนาะเป็นสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นเด้อจ้ะ แคปไว้จดไว้เด้อจ้าผู้ใดมักกับแคปไว้จดไว้สายเด่น8รูด8วิ่ง8เด้อจ้าสายรูดเด้อจ้าสายรูดสายวิ่งเด้อจ้า งวดวันที่24เดือน5 64เนาะจ้าสูตร1เม็ดเดียวเนาะๆเลยเนาะจ้าเนาะ คำเตือนเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งเนาะจ้า ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด อย่าลืมด้วยจ้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเลยไปเลยในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทั้ง FC ใหม่ FC เก่าก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะแอดมินก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า กะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจติดตามรับชมให้แอดมินอยู่ตลอด สุงวดเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านก็โชคดีเด้อจ้าขอให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้าสวัสดีจ้า